สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง my son game วันนี้ เราจะมาเล่นกันเป็นโจรอีกแล้วนะครับ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาดูกันเลย วันนี้นะผมจะมา พาท่านผู้ชมไปปล้นทุกที่เลยทุกสถานที่ ที่อยู่ในแมป ผมฟาร์มดูหน่อยว่าซื้อสเกลได้สองแสนห้า แล้วก็ซื้อรถไปหลายคันด้วยเป็นแสนแล้ว ซื้อไปเป็นแสนแล้วตอนนี้ โอ้เพื่อนแย่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไปตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีหา special key card นะไม่รู้ว่า ถ้าเรามาปล้นแล้วตอนนี้แล้วมันจะให้เราใส่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวลองไปดูก่อนเดี๋ยวลองดูก่อน ปึ๊บ อุ้ยเกือบตาย ปึ๊บโดดหลบ ไปครับออกครับหนีครับ เดี๋ยวผมจะสอนหาวิธีเอา special key card แล้วกันนะ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าผมปล้นเสร็จแล้วมันจะเอาได้หรือเปล่านะ นั่นคือตู้ที่ใช้ยิงนะผมต้องไปดูรหัสก่อนผมลืมดูรหัส นี่ ฟ้าเหลือง ชมพูขาวนะ ฟ้าเหลืองชมพูขาวไปดูซิได้ไหม ฟ้าเหลืองชมพูขาว วิ่งไปวิ่งไป ฟ้าเหลืองชมพูขาวอ่ะจำรหัสไว้ คนแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ ฟ้า เหลือง ชมพูอ่ะ ชมพู ผิดอีกอ่ะ เข้ามาใหม่ ฟ้า เหลือง ชมพู ขาวมันไม่ได้อ่ะ โอ้โห อี พี นี้ไม่ได้เอาคีย์การ์ดแน่นอน เดี๋ยวก็สอนวิธีการเอา special key card ใน อี พี ถัดไปแล้วกันนะ คือรอบเมื่อกี้ผมตายไปแล้วอ่ะมันก็เลยไม่ได้ บีไม่ตายเฉยไปไปเราไป หาที่ปล้นกันต่อดีกว่า ไปดูที่ปล้นก่อนว่าผมจะต้นปล้นตรงไหนดี ต้องปล้นตรงไหนดี ไปไปไป เราออกไปกันเลย ตอนนี้ตอนแรกผมปล้นในคลับไม่ได้สักพักผมปล้นได้ตอนนี้ ไปเราไปที่ฐานกันเอาจางไปส่งมอบ นี่ ล่องไปตรงไหนนะ ตรงนี้ตรงนี้ ลองโจจะอยู่ตรงโน้นนะ เราต้องไปที่ลองโจรก่อน ไนท์คลับเป็นสถานที่ที่ได้เงินเยอะสุดแต่มีที่เดียวที่ผมไม่เคยไปปล้นได้เลย คือพีระมิด ตายก่อนไปถึงทุกครั้ง ไนท์คลับตอนนี้ผมปล้นได้แล้ว เดี๋ยวไปเอาปืนก่อนเผื่อเจอซุปเปอร์ฮีโร่จะได้ยิง ที่อย่าลืมฟาร์มกันนะ mission ตรงเนี้ย season นี้ผมยังทำไม่ครบเลย complete the object reward to earn reward item complete with one with two ใช่ไหมอันนี้มันก็บอกว่าให้เราไป rob the cargo boat three time ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแต่ผมขอไปปล้นเรือก่อนละกัน ปล้นเรือปล้นเรือ ถ้าปล้นด้วยเฮลิคอปเตอร์นี่ง่ายเลย ปล้นเรือมันต้องปากลัวขึ้นไปใช่ไหมแต่นี่ไม่เป็นไรครับไม่จำเป็นครับ โอ้ยเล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 ย เอาใหม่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  เลี้ยวหัวใหม่ อึ๊บตรงดิตรงดิ โอ้มีพลังซุปเปอร์ฮีโร่นี่ง่ายกว่าเยอะเลย ไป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 ปล้นปล้นปล้น มาปล้นเรือก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปปล้นที่ต่อไป สถานที่ปล้นในเกมก็มีไม่เยอะนะ ปล้นต่อไม่ได้หรอ เฮ้ยอะไรนี่ โดดโดดลบโอ้โหเกือบตาย โอเคไปไปไป ไปดีกว่า เราปล้นได้แค่เก้าเหรียญเองเอ้ยเราปล้นได้แค่เก้า ทองได้แค่เก้าแท่งอะหรือประมาณ เท่าไหร่อะเก้าร้อยไหมใช่ใช่ใช่เก้าร้อย แท่งละร้อย มันแท่งละร้อยก็ โคตรนูบเลยแท่งละร้อยเอง เออ ได้ตังค์แล้วไปสถานที่ปล้นต่อไปเลย สถานที่ปล้นที่แนะนำอันต่อไปคือคาสิโน คาสิโนนี่ปล้นง่ายสุด เอ้ยแต่ว่าไม่ปล้นคาสิโนดีกว่า มีสถานที่ปล้นใหม่ครับ รถไฟครับ ได้ตังค์อยู่ที่ประมาณห้าพันหกพันนะ รอลงเลยรอโดดโดดดิรออะไรล่ะโดดดิ มันจะสามารถเข้าได้นะ ต้องขอวิ่งให้เร็วกว่านี้นิดนึงเอ้ยเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว steal steal ปล้นได้เลยจะอยู่ที่ห้าพันถึงหกพันนะ อันนี้อยู่ที่ห้าพันถึงหกพันถ้าผมเอาหน้ากากมาจากไหนอะ จะเอามาตอนไหนวะเนี่ยหน้ากากนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่เห็นไหมมันจะมีที่เราปล้นดู กองทองด้านหลังดูสิ โอ้เยอะโอ้โอ้วิ่งไม่ได้ติด เอาเพื่อนออกมาแล้วอะ ต่อไปนี่คือสถานที่ต้นปล้นต่อไปคือนี่ รถไฟไม่มีอะไรเลยไม่มีสิ่งกีดขวาง ปล้นได้แบบสบายๆ อยู่ที่ห้าพันถึงหกพันนะบางครั้ง บางครั้งก็ได้ห้าพันบางครั้งก็ได้หกพัน แต่ผมได้หกพันเป็นส่วนใหญ่ นี่ปล้นไป ขบวนนี้ผมว่าผมน่าจะได้ประมาณ แค่ห้าพันนะกระบวนนี้ผมว่า น่าจะได้แค่ห้าพัน ก็ดูจากเงินอะไม่เยอะเลย นั่นแหละดิ ก็น้อยเลย ไม่ได้สี่พันเนี่ย ปกติมันต้องได้ห้าพันถึงหกพันนะ ได้สี่พันอ่ะ อ๋อน่าจะได้สี่พันบางขบวนนี้ บางขบวนก็ได้สี่พันอ่ะ แต่ขบวนนี้ได้ สี่พันเฉยไม่เป็นไรไม่เป็นไร หมดแล้ว เราไปดีกว่า ขี่สเกลไว้เครื่องบินไว้ ไปที่ฐานโอ้ย ไปไปไปบินบินบิน ไปครับเรากลับฐานกันดีกว่า นี่กลับฐานกันแบบว่าด้วยสเต็ปพิเศษ ถอยหลังขับ ไป ไปที่ฐานถือว่าคุ้มนะสี่พันเนี่ยผมจะได้แสนสามตอนนี้ ฟาร์มแป๊บเดียวได้เป็นหมื่นแล้วอ่ะ ไปปล้นไนท์คลับไปปล้นรถไฟปล้น เรือ ได้หมื่นหนึ่งแล้วแป๊บเดียวแต่ว่ามีที่ปล้น ที่อื่นที่ดีกว่านี้อีกแต่ว่าในนี้ผมจะปล้นในเมืองก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาที่สำหรับปล้นนอกเมืองดีกว่า แต่ว่า อี พี หน้ากันครับที่ปล้นนอกเมืองนี่เป็นที่ปล้นในเมืองก่อน ถ้าง่ายๆก็มีว่า พวกคาสิโนรถไฟ แบงค์ นี่แหละที่ง่ายแล้วก็ร้านเพชรง่าย ไนท์คลับกับพีระมิดเมืองใหม่ไม่แนะนำสักเท่าไหร่ และเซียนปลากลัวจากเกมอื่นก็ ปล้นได้ครับสบายเลย เนี่ยเดี๋ยวที่ต่อไปคือแบงค์นะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดบั๊ก โอ้โหเมื่อกี้ติดบั๊ก ถ้าไม่ติดบั๊กนี่ไม่ตายเนี่ย เมื่อกี้ติดบั๊กตายเฉยเลย ดำดินเฉยเมื่อกี้ ไปไป เราไปปล้นดีกว่าคาสิโนเดี๋ยวเราเข้ามาปล้นตอนหลัง ผมจะไปปล้นแบงก์ก่อนแล้วกันนะแบงก์ปล้นแบงก์ก่อน คาสิโนมัน ติดบั๊กเมื่อกี้ไม่ปล้นละคาสิโน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถไฟปล้นได้อีกรอบหรือเปล่าเนี่ย ส่วนใหญ่มันปล้นได้แค่รอบเดียวนะใช่มันปล้นได้แค่รอบเดียว รอบนี้เราไปแบงก์ดีกว่า คาสิโนเราปล้นไม่สำเร็จไม่เป็นไร ติดบั๊กตายเฉยเลย ง่ายก็จริงนะติดบั๊กนี่ร่วงเลยนะ เลยแล้วเลยแล้ว นี่ เออมาอีกทีสิ ให้โดดลงดีกว่า อืม มันคนรอรถไฟไปไปแล้วลงไปเลยดีกว่า โอ้ทำไมมันขึ้นยากจังเลยวะเนี่ย มาขี่เครื่องบินขึ้นไปอีกอะ อ้าวลงผิดที่อ่ะนึกว่าด้านหน้าตรงนี้ ทำไมไม่นั่งฝั่งคนขับหรอ โอเคนั่งผิดนั่งผิดไม่เป็นไร ไปไปเราไปแนะนำสถานที่ปล้นต่อไปคือ แบงค์นั่นเองเฮ้ยแบงค์มีคนปล้นแล้ว ทำไมมันเลี้ยวหัวไม่เคยได้วะเนี่ย ไป แล้วฟาร์มนี้ไปสักพักมันก็ได้ตังค์เยอะนะ ไนท์คลับหกพัน แบงค์สามพัน คาสิโนสี่พันเป็นพันห้าตอนนี้เอ้ยหมื่นห้าตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ไนท์คลับกับคาสิโน ก็หมื่นหนึ่งแล้ว ที่ฟาร์มสองที่ก็ได้หมื่นหนึ่งแล้วอะ แบงค์อีกสามพัน diamond shop อีกแปดพัน เป็นหมื่นแปด พีระมิดนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยปล้น แล้วก็เรืออีกสองพันเป็น สองหมื่นแล้วแป๊บเดียว ฟาร์มสถานที่ในเมืองก็สองหมื่นแล้ว อ่าในไอ้นู้นอีกอะ อ่ารถไฟห้าพันเป็นสองหมื่นห้า สบายครับสองหมื่นห้า ชิวๆ สองหมื่นห้านี่ตีประมาณ สิบนาทีไหมถ้ามันรี สิบนาทีน่าจะได้มั้ง สิบนาทีมันน่าจะรีเสร็จละ ถ้าประมาณสิบนาทีมันก็น่าจะรีเสร็จแล้ว ไม่เป็นกังวลอีกละสิบนาทีก็รีเสร็จ แค่ฟาร์ม เอ เอฟ เค แป๊บเดียว ก็ได้แล้วสองหมื่นห้า จะไม่รวมที่ปล้นที่นอกเมืองด้วยนะ ทำไมมาดู damage เยอะจังวะ โดดไม่ข้ามเลย โอ้เกือบตาย ผมรอรี cooldown เลือดสักหน่อย เน็ตโดดไปตายทำไง อุตส่าห์ปล้น โอ้โอ้อืม ตาย ทำไม ตายอีกแล้ว เออ ไม่น่าแหลกแล้วโอเคแหลกไปนิด ไม่นิดละเยอะเลยแหลก ไปไป เราไปปล้นเปลี่ยนที่รอบนี้ จะตายเยอะเกินไปแล้วตอนนี้ ไหนอะสเกลผม อ้าวหายสเกล เอาไปลดแล้วกัน ไปไปไป นี่ skin rainbow ก็เท่อยู่นะ เฮ้ยร้านเพชรไปร้านเพชรร้านเพชร ถ้าขับเครื่องบินฮอไปง่ายกว่าเยอะเลย ไปฮอดีกว่า ไปฮอดีกว่า ไป มาดูกันว่า ตานี้ผมจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้ก็อยู่ที่หมื่นสามนะ ผมว่าการันตีว่าคลิปนี้ผมได้หมื่นห้าแน่นอน แป๊บเดียวหมื่นห้า ฟาร์มนอกรอบอีกแป๊บเดียวสองแสนแน่นอนครับ ก็ฟาร์มทีนึงก็สองหมื่นห้าแล้วอ่ะ ถ้ายังไม่นับกับอีกพีระมิดอีก พีระมิดผมไม่ค่อยปล้นทีฮะ พอปล้นปุ๊บ ครั้งหนึ่งปล้นเกือบสำเร็จละ โดนเพื่อนผลัก ตกเฉยเฉยเลย เพื่อนชนไม่ได้ผลัก ก็มีเหตุการณ์ปะทะกันเกิดขึ้นอ่ะ มีเหตุการณ์ปะทะกันเกิดขึ้น ไม่เป็นไร อันนี้เป็นไฟล์ซุปเปอร์ไวรัสโอ้โห บั๊ก ท่านผู้ชมเห็นบั๊กนี่หรือไม่ ไม่ใช่บั๊กแล้ว มันคือการแหลกหรือเปล่า ไม่ไม่ผมว่าบั๊กนั่นแหละ ถูกแล้ว มีบั๊กโคตรสูง โดดอย่างสูงเลยบั๊ก เป็นการเดินถอยหลังแบบเท่แล้ว โทษเท่แล้ว ไม่รู้อะผมว่า ต่อยมือเปล่ามันฟาร์มไวกว่าเยอะเลย ทำไมสักพักมัน เปิดเสียงเกมสักหน่อยดีกว่า เสียง เออ เสียงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เออเออมีอรรถรสขึ้น แต่เราก็ฟาร์ม ไม่รู้ว่าผมว่าต่อยกับมือมันดีกว่าเยอะเลย ฟาร์มไว้แค่สามทีก็แตก ไปต่อยไป แต่เพชรนี่ฟาร์มได้แค่ยี่สิบสามสิบเม็ดเองนะ สามสิบเม็ดแต่ห้าพันอ่ะ เกิดการปะทะกันเกิดขึ้น ปะทะกันเองเนี่ยนะ โอ้เพชรมันมีแค่ปลากลัวตอนออกเท่านั้นแหละ ซึ่งมันก็ปลากลัวไม่ได้ยากอะไรมาก ทำไมโดน damage โคตรเยอะเลย ไป แค่นี้ครับเพชร อ่าเพชรก็ปล้นสบายเหมือนกัน ไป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  let's go เอ้ยแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือเครื่องบินนะ แต่เครื่องบิน หาทางลงไม่เจอ ผ่านไปฝั่งโน้นไปผิดฝั่งแล้ว ทำไมมี มันตามมาเนี่ย ไปไปไป เราไปฐานกันดีกว่าได้ตั้งห้าพันเหรียญ แต่มันสามารถเข้าทางนี้ได้ไหมอ่ะ เนี่ยเข้าทางเนี้ย เข้าทางหน้าต่างยิงหน้าต่างทะลุแล้วก็แบบว่าเดินเข้าไปเลย แบบนั้นก็เกรียนเกินใครมีเครื่องบินก็เกรียนเกิน ไปไปเราไปฐานกันดีกว่า อ่าเสียงเกมสุด epic มาอีกแล้ว จำได้ว่าปิดเรดิโอไปแล้วนี่หว่า ปิดเรดิโอมันปิดเรดิโอของเพื่อนดีกว่ามันไม่ได้ปิดเสียงเกม emote music คืออะไร Furry Furry คืออะไร Furry music ไม่เป็นไรดีกว่าเราจะไม่ปิดแล้วกันเพราะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราเปิดไปแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดที่อื่นดีกว่าเปิดเอฟเฟกต์ เฮ้ยคาสิโนเราปล้นได้อีกแล้วอ่ะ ไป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  เราไปปล้นคาสิโนไม่ดีกว่าเราไปปล้น สิ่งที่ยากที่สุด สำหรับผมเลยนั่นคือ พีระมิดเราไปปล้นพีระมิดกันดีกว่าเราอยากรู้เหมือนกันว่า เราจะได้เงินประมาณกี่ บาทจากพีระมิด ไปปล้นพีระมิดกันก่อนดีกว่า เครื่องบินนั้นค่อยว่าทีหลัง กว่าจะเข้าได้นะเข้าอ่ะเข้าไม่ง่ายเข้าอ่ะ เข้าง่ายแต่ออกออกโคตรยาก ไปไปปล้นพีระมิดสุดโหดกันดีกว่า เครื่องบินผมเคยขึ้นปล้นแล้วแต่ลงมาไม่ได้ตายซะก่อน <coughs> มาเรามาปล้นพีระมิดกันดีกว่า พีระมิด โหดโหด เออมาแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วตอนนี้ ปึ๊บโดดไม่ผ่านอีกแล้วโดดไม่ติดอ่ะ มันผมกระโดดแล้วมันกระโดดไม่ติดไว้ตรงนี้ทุกครั้งเลย นั้นถ้าผมปล้นไม่สำเร็จก็ไปปล้นเครื่องบินกันดีกว่า เดี๋ยวผมไปหาทางปล้นเอาแล้วกัน ไปปล้นเครื่องบินกันก่อนดีกว่า ทำไมเครื่องบินไม่ลอยขึ้นเลย เออลอยขึ้นแล้วลอยขึ้นแล้ว ต้องมีสเกลอะถึงจะต้องมีเครื่องบินอะถึงจะบินขึ้นไปได้ ไม่ก็ของที่เขาแจกฟรีคือรถบินได้ แต่ผมมาเล่นตอนหลังผมก็เลยไม่ได้ที เฮ้ยตรงนี้เป็นแมว น่าเป็นสถานที่ปล้นใหม่ไหมอะ แต่ว่าเขายังไม่อัปเดตทีหรือเปล่า ก็อาจจะยังไม่เป็น เป็นไปได้ ไปเลยปล้นดีกว่า เครื่องบิน ที่มีพลังซูเปอร์ฮีโร่น่าจะ ไหวกว่านี้มั้งเนี่ย โอ้มันบินขึ้นอย่างช้าเลย แต่บินสูงมากเลยนะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วตอนนี้ก็ถึงแล้ว เออเออไม่ถึงไม่ถึงเออถึงถึงถึงอ้าวมีคนมาปล้นแล้วก่อนผม ก็สวัสดีครับมีคนมาปล้นก่อนแล้วไปไหนแล้วเมื่อกี้ อ้อออกไปทางนั้นได้เหรอ ออกง่ายจัง ไม่ออกอย่างนั้นเลยเหรอ ไม่ออกง่ายจังเลยเหรอ ไม่ถามจริงออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ไปเราปล้นเครื่องบินก่อนแล้วเดี๋ยวออกทางเพื่อนบ้าง ออกไปทางนั้นเราก็ต้องออกทางนั้นได้เหมือนกัน เดี๋ยวออกไปออกไปออกไปเร็ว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 อีกครั้งเดียวอีกอีกกล่องเดียว ออกครับออก เฮ้ยได้ <gasps> ออกทางนี้ก็ได้นี่หว่า โอ้โหงานงอกแล้ว ตรงนี้ต้องสปาวชิปไปรับไหมเนี่ย ถึงอยู่แล้วถึงเกาะอยู่แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเร็วเข้า อย่าช้าไอ้หนู เออจะถึงพื้นจะถึงน้ำนะอย่าถึงน้ำนะเผื่อติดบั๊ก ไปเร็วเข้า ไปเร็ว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 อย่าตกน้ำอย่าตกน้ำ เรารอสปาวสเกลเลย เรารอสปาวสเกลด้วยกันดีกว่านะ สเกลสปาวเลยสปาวลงมาเลยลงมาช่วยเลยสเกลด่วนๆไป โอ้ปล้นสำเร็จแล้ว โอ้นั่นเรืออยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเรือก็ไปถึงที่หมายอีกแหละ เราปล้นเรือได้เลยดีกว่า เป็นไร มีปล้นเสร็จแล้วนะตรงนี้ ไปสถานที่ต่อไปเลยดีกว่า จะไปเปลี่ยนวิธีดีไหมคิดดูดีๆ เอ้ยมาดูที่ปล้นเครื่องบินได้กี่บาท ดูซิว่าปล้นเครื่องบินได้กี่บาท นำอาวุธมาขาย ห้าพัน อืมถามว่าคุ้มไหมก็คุ้ม เมื่อกี้ใครยิงแล้ววะ อ้าวมันได้อันนี้มาฟรีด้วยนี่หว่า ไอ้ที่แงะ เออที่แงะอะไรไม่รู้ โอ้โหเจอพวกเกียร์อย่างเงี้ยชอบยิงเครื่องบินให้คนอื่นร่วง ผมเจอโคตรบ่อยเลย มีครั้งเดียวผมจะขี่เครื่องบินใช่ไหม ยิงแบบว่าล้มเลยผมไม่ได้บินเลย แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเอ้ยนี่ไงเพื่อนที่ไปปล้นเครื่องบินนี่หว่า เพื่อนได้คอมแบทกับมันไหมอ่ะไอ้โคบา โคบาใช้เป็นอาวุธได้เอาไว้แงะอะไรได้บ้าง ถ้าเผื่อไปใช้แงะอะไรในแมปได้ ดีดีดี ทำไมมันเจ็ดเอฟเฟกต์ไอ้วะปืน โอ้ยเรือขยับอีกแล้วเรือขยับอีกแล้วโอ้โอ้ซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่งานงานงอกแล้วงานงอกแล้ว ตัวซูเปอร์ฮีโร่ ปึ๊บอุ้ยไม่ตายไม่ตายสวยสวย แอบทันอยู่ทันอยู่ ฟื้นฟูเลือดไปฟื้นฟูเลือดไป double jump to fire อ้าติด bug โอบาเสียฟรีๆแล้วอ่ะ โอ้โหติด bug จมน้ำอีกแล้ว เสียดายก็ติด bug จบการอุตส่าห์ไปได้ของมา ไปเราไปปล้นที่ต่อไปกันดีกว่า เสียไปตั้งสองพันอ่ะ เฮ้ยไอ้ซุปเปอร์ฮีโร่ มายิงกันหน่อยไหม ไป ก่อนที่ผมจะไปเดี๋ยวผมไป ปล้นอะไรเดียวแต่ว่า มันอยู่ตรงนี้นี่หว่า ฆ่าเลยฆ่าเลย ไม่ให้เราปั่นขับปั่นหน่อย มาเรายิงเลยดีกว่า เราล่อยเพื่อนเรายิงแล้วก็ล่วง มันก็จะล่วง เอ้ยขอพลังขอพลังขอพลัง ขอพลังขอพลัง ไม่เพื่อนได้ไปแล้วอ่ะอยากได้ อยากได้พลัง เออไม่ได้พลังเสียดายก็ ก็ไปด้วยดิ เออได้ได้ได้เดี๋ยวได้อยู่ เราค่อยไปปล้นไหนอะ วัวรถไฟ โอ้โห ทีนี้ก็ อีกแล้วสินะ ต้องขี่สเกลเอง หล่นลงมาดีๆหน่อยเพื่อสเกล ไปด้วย ไปด้วยสิ ไปด้วยสินาย ไปเลยนาย ดูที่เพื่อเราจะขับรถไวแค่ไหน เออเราจะไปทันไหมเราจะเกาะรถติดทันไหมเฮ้ยเต็นทันทันทันโอ้โหทันเฉย อี พี นี้ปล้นรถไฟถึงสองรอบ ปล้นรถไฟโคตรเยอะ อี พี นี้ สองรอบ ถือว่าเห็นไหมแป๊บเดียวคูลดาวน์เสร็จแล้ว เราก็ปล้นไปเลยรถไฟ ดูที่รอบนี้เราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ในการปล้นรถไฟครั้งนี้ อย่าบอกสี่พันอีกนะ เยอะๆหน่อยจะไปรอบนี้ มันมีเขาเหลือหัวรถไฟแค่ไม่กี่หัวแล้วอะ อืม ได้แค่สามพันสาม ก็ ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะ ไป เรามีอยู่หมื่นสี่ ต่อไป ต่อไปถ่ายกันดีกว่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจเพื่อให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วย อี พี หน้าจะเป็น อี พี อะไร จะเป็นเกมอะไรดี ถ้าอยากท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่น Madcity ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again.